สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 843 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่จ๋า 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะ พี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้นะคะพี่EP ที่843นะคะพี่จ๋าวันนี้ก็มีพระพี่ได้รับชมกัน1ชุดค่ะ หมายเลขที่1เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงหลังข้างนะคะพี่จ๋าด้านหลังติดข้างนะคะพี่เก่าๆเลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อทองสุขค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าด้านหลังติดข้างพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงแบ่งปัน700 บาทค่ะ หมายเลขที่2เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อบ่ายค่ะพี่จ๋าพ่อบ่ายวัดช่องลมค่ะ หมายเลข2ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะ เหรียญหล่อหมายเลขที่2หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมแบ่งปัน600 บาทค่ะ หมายเลข3เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่จ๋าพ่อกลั่นเก่าสวยค่ะพี่ หลวงพ่อกลั่นหมายเลข3นะคะพี่จ๋า เนื้อเก่าสวยค่ะพี่พ่อกลั่นหลัง มีขอเบ็ดนะคะจะขอเบ็ดบางๆนะคะพี่ นี่นะคะพี่จ๋าแบ่งปันให้พี่ FC 700 บาทค่ะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นหมายเลข3ค่ะ หมายเลข4เป็นเหรียญพระพุทธชินสีนะคะพี่จ๋า2440ค่ะพี่ เหรียญชินสีค่ะพี่จ๋าพระพุทธชินสีนะคะพี่ เหรียญพระพุทธชินสีค่ะพี่จ๋า เก่าสวย2440นะคะพี่แบ่งปันค่ะหมายเลขที่4แบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะหมายเลขที่5เป็นผงสุพรรณค่ะพี่จ๋าพระผงสุพรรณพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ ด้านในมีร่องรอยการปิดทองมาเก่าค่ะพี่จ๋า ผงสุพรรณนะคะพี่พร้อมการเลี่ยมค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าด้านหลังนี่ค่ะ เปิดโชว์เนื้อหานะคะพี่จ๋าผงสุพรรณนะคะพี่ หมายเลขที่5แบ่งปันอยู่ที่หมายเลข5 600บาทค่ะ หมายเลขที่6เป็นพระรอดพร้อมเลี่ยมเช่นกันค่ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมนะคะพี่พระรอดพร้อมเลี่ยมหมายเลข6ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระรอดพร้อมเลี่ยมค่ะ เนื้อหาหลังโชว์ประมาณนี้ค่ะพี่จ๋าหมายเลข6แบ่งปันพี่ FC อยู่600บาทค่ะหมายเลขที่7เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะพี่จ๋าพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ หลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการจานกับพ่อกวยวัดโคสิตารามเก่าสวยค่ะ เป็นเหรียญมีรอยจานนะคะพี่จ๋า เหรียญที่มีรอยจานเต็มองค์นะคะพี่รอยจานเยอะค่ะองค์นี้นะคะพี่หมายเลขที่7ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข7แบ่งปันอยู่ที่800บาทค่ะหมายเลข8เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยปี2521ค่ะพี่หลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี21ค่ะ มีร่องรอยการจานค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี21นะคะพี่ เก่าสวยหมายเลข8ค่ะ หลวงพ่อกวยหลังหนุมานค่ะพี่จ๋าปี2521ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข8แบ่งปันอยู่800บาทค่ะ หมายเลขที่9นะคะพี่จ๋าเป็นปรกหลวงปู่บุญนะคะพี่เนื้อผงค่ะ ปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะพี่จ๋าเป็นปรกเนื้อผงนะคะพี่ นี่ค่ะเนื้อเก่าสวยค่ะพี่จ๋า หมายเลขที่9นะคะพี่ เก่าสวยค่ะหมายเลข9แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าอยู่ที่600บาทค่ะอ่ะหมายเลข10นะคะพี่จ๋าเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋าวัดสะพานสูงค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยนะคะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข10ค่ะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋าหมายเลข10แบ่งปัน600บาทค่ะ11เป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่นี่ค่ะ เนื้อหามาเก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลข11ค่ะ พระปิดตาค่ะพี่สายวัดสะพานสูงนะคะพี่จ๋าถูกใจสนใจพี่ FC ท่านใดนะคะ สามารถต่อสายค่ะพี่จ๋าทักไลน์กันเข้ามาค่ะ084ค่ะพี่9158065นะคะส่งฟรีมีปลายทางค่ะหมายเลข11ค่ะพี่จ๋าปิดตาสายวัดสะพานสูงนะคะพี่แบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ12เป็นผงสุพรรณค่ะพี่จ๋าพระผงสุพรรณค่ะ ผงสุพรรณองค์นี้ไม่ได้เลี่ยมมาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะคะพี่จ๋า ผงสุพรรณค่ะพี่เนื้อเก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าผงสุพรรณนะคะพี่หมายเลข12 600บาทค่ะ13เป็นพระรอดค่ะพี่จ๋าพระรอดเก่าสวยนะคะพี่หมายเลข13ค่ะ เนื้อมาแบบเก่าแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋า พระรอดเนื้อดินนะคะพี่ นี่นะคะหมายเลข13ค่ะแบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ14เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะพี่จ๋าพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะพี่ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกค่ะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข14นะคะ600บาทค่ะ15เป็นพ่อทาเช่นกันค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยนะคะพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อทาหมายเลข15ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหล่อพ่อทาหมายเลข15 600บาทค่ะ16เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุย2465ค่ะพี่พ่อฉุยหูเชื่อมเก่าสวยนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อฉุยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อฉุยนะคะพี่หมายเลข16แบ่งปันอยู่ที่16 700 บาทค่ะ17เป็นเหรียญปัดตาลหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม2486ค่ะพี่ ปัดตาลหลวงพ่อคงนะคะพี่จ๋าพ่อคงวัดบางกระพร้อมค่ะ เป็นเหรียญ2486หมายเลข17นะคะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหมายเลข17แบ่งปันพี่ FC ที่700 บาทค่ะอ่ะ18นะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม2484ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงค่ะพี่จ๋าพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ เหรียญพศ2484เก่าสวยหูเชื่อมนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะเหรียญเก่าสภาพใช้เลยนะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า หมายเลข18 700 บาทค่ะ19เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าได้มาแบบนี้ค่ะพี่พระสมเด็จหมายเลข19นะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยค่ะ หมายเลข19นะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าค่ะ นี่ค่ะแบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข19เป็นพระสมเด็จค่ะแบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ20เป็นเกศทะลุซุ้มเก่าสวยเลยค่ะพี่ สมเด็จเก่าหมายเลข20ค่ะ เกศทะลุซุ้มเก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC มาค่ะพี่จ๋าหมายเลข20 600 บาทค่ะ21เป็นพิมพ์เส้นได้ค่ะพี่จ๋าเนื้อเก่าสวยนะคะพี่สมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้หมายเลข21ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า เป็นพิมพ์เส้นได้ค่ะพี่ แบ่งปันให้พี่ FC นะคะพี่จ๋าหมายเลขที่21ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ22เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวค่ะพี่จ๋าปู่ขาว2469นะคะพี่หลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะพี่จ๋า2469นะคะพี่ นี่ค่ะเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ค่ะแบ่งปันพี่ FC หมายเลข22นะคะพี่700 บาทค่ะ23เป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋า หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าสวยเลยนะคะพี่ ปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่สามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะ 0849158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ หมายเลขที่23ค่ะพี่จ๋าปู่ทวดเนื้อว่าน600 บาทค่ะ24เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดคอน้ำเต้านะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะพี่นี่ค่ะ หน้าตาคมชัดสวยค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงปู่ทวดคอน้ำเต้านะคะพี่ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ หมายเลขที่25นะคะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่24เป็นหลวงปู่ทวดคอน้ำเต้าค่ะแบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะ25เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าปี08ค่ะปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมค่ะพี่จ๋าปี2508ค่ะพี่ เก่าสวยค่ะ นี่นะคะพี่แบ่งปันพี่ FC ที่700บาทค่ะหมายเลข26เป็นเหรียญปู่ทวดเสียนโตค่ะพี่จ๋าหลวงปู่ทวดเสียนโตนะคะพี่ปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเสียนโตค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลข26ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋า ปู่ทวดหมายเลข26เป็นเหรียญเสียนโตแบ่งปัน700บาทค่ะ27เป็นพระวัดพลับพิมพ์วันทามาในเลี่ยมค่ะพี่ พระวัดพลับนะคะพี่จ๋าวัดพลับพิมพ์วันทาค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลข27ค่ะพร้อมเลี่ยมเก่าๆ600บาทค่ะ28เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่จ๋าวัดอุดมสมพรนะคะพี่ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋า อาจารย์ฟั่นเก่าสวยค่ะพี่ พระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋าหมายเลข28ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข28นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะ29เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปี07ค่ะพี่อาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญรุ่นแรกค่ะพี่ปี2517ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันนะคะพี่จ๋า หมายเลข29 700บาทค่ะ30เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อปานนะคะพี่มาในเลี่ยมค่ะพี่จ๋าพ่อปานเนื้อดินมาพร้อมเลี่ยมนะคะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อปานค่ะ นี่ค่ะพี่อยู่ในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเนื้อหาด้านหลังไม่ชัดเจนค่ะด้านหน้ามาประมาณนี้เลยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่600บาทค่ะหมายเลขที่31เป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนนะคะพี่จ๋าแม่ชีบุญเรือนนะคะพี่ เป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่คุณแม่บุญเรือนค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าคุณแม่บุญเรือนหมายเลข31นะคะพี่700บาทค่ะ32เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเงินค่ะพี่วัดพระปางเหลืองค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่พ่อเงินวัดพระปางเหลืองหมายเลข32แบ่งปัน600บาทค่ะ33เป็นรูปหล่อพ่อเดิมก้นจานค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่พ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ หลวงพ่อเดิมนะคะพี่จ๋าใต้ฐานมีรอยจานค่ะพี่ แบ่งปันนะคะพี่ใต้ฐานนี่ค่ะ แบ่งปันพี่ FC รอยจานเก่าชัดสวยค่ะพี่จ๋าแบ่งปันที่600บาทหมายเลข33ค่ะ34นะคะพี่เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมค่ะเนื้อนวะนะคะพี่จ๋าหน้าเงินต่อโค้ดหน้าหลังเลยค่ะพี่ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมค่ะพี่ นี่ค่ะเนื้อนวะนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ เนื้อนวะหน้าเงินนะคะพี่ปี 2518 ค่ะ ต่อโค้ดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่ 1,800 บาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะพี่จ๋า ปู่ทิมหมายเลข34ค่ะเนื้อนวะหน้าเงินแบ่งปัน 1,800 บาทค่ะหมายเลข35เป็นเหรียญหล่อพระปิดตาเก่าสวยเลยค่ะพี่ เหรียญหล่อพระปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆเลยค่ะ มียันนะคะพี่จ๋า เหรียญหล่อพระปิดตาค่ะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข35 600 บาทค่ะ36เป็นพระปากน้ำนะคะพี่จ๋าพระของขวัญวัดปากน้ำพร้อมเลี่ยมยันหลังมาชัดสวยเลยพี่อ่ะพระของขวัญวัดปากน้ำหมายเลข36ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋า36ค่ะ ยันหลังชัดสวยค่ะพี่ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขค่ะ พระของขวัญวัดปากน้ำแบ่งปันพี่ FC ที่600 บาทค่ะอ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า 9158065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 843 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า